สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ช่องของหนูจะพามาดูในหัวข้อว่าร่อง ควรจะกว้างเท่าไหร่ เพราะว่ามีพี่ๆถามมานะ โดยส่วนตัวของหนูเองวันนี้ที่พามาดูคือร่อง 120 ถึง 130 นะคะ แต่พอมันเป็นพันธุ์มันที่มันสมบูรณ์ ถึงจะเป็น 120 หรือ 130 เขาก็จะดูเต็มร่องสวยขึ้นมาทันตาเลยค่ะพี่ๆ ร่องนี้อาจจะยังไม่เต็มเท่าไหร่ แต่ก็สวย ระหว่างร่องห่างกัน 120 ถึง 130 ระหว่างต้นห่างกัน 60 นะ แปลงเนี้ย อยู่แล้วแต่ว่าพี่ๆแต่ละท่านหรืออาจารย์แต่ละท่านจะทำยังไงอะไรประมาณไหน แต่ของหนูที่ทำแปลงนี้ห่าง 120 ถึง 130 แต่บางอาจารย์เขาจะห่างเท่าไหร่หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เอามาไว้ให้พี่ๆเป็นแนวทางนะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าพี่อ้วนพูดว่ายังไงบ้างนะคะ ใจ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพามาดูพี่อ้วนฉีดยากันนะคะ พอดีว่ามีพี่ๆถามมาว่า ระหว่างร่องพี่อ้วนห่างเท่าไหร่
ก็ ของเราเมตร20ถึงเมตร3เนาะเมตร20ถึงเมตร30นะระหว่างร่อง แล้วก็ระหว่างต้นก็อยู่ประมาณ มี60 80 90นะครับ ตอนนี้นะ
โอ้โห แล้วแต่รุ่นใช่ไหม
แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ดิน นะครับแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ดินแล้วก็เราทดลอง60ปกติอะถ้าเป็นสมัยก่อนนู้นพระเจ้าเหาอะ
โอ้ไกลจังนะ
นะ เราเทียบ60
อ๋อ
แต่ตอนนี้ เนื่องด้วย เราก็มาปรับใช้ว่า เราอยากเสียบ80
อืม
แต่ตาน้ำหยดเราอะมัน30
อืมอืมอืม
มันก็ต้องเสียบ90ไง
อืม
เราก็เลยมาเสียบ90นะครับแปลงนี้เสียบ90
เฮ้ยไม่ใช่
เสียบ 80แปลงนี้เสียบ80 เพราะว่าเอาสายน้ำหยดของหน่อไม้ฝรั่งมาใช้ก็คือตา20ก็เลยเสียบ80แปลงนี้เสียบ80แปลงนี้เสียบ60สาเหตุที่เสียบ60คือ
เสีย 80 อ่า
อันนี้ต้องการต้น
จ้ะ
นะครับอันนี้เน้นต้นนะครับสังเกตเลยว่าต้นจะ
ดูความถี่ของต้น
แล้วต้นจะโตไวมากนะครับเนี่ยอันนี้คือเน้นต้นนะครับเน้นต้นอันนี้เน้นต้นไม่ได้เน้นหัวเพราะเราต้องการขยายพันธุ์เพิ่ม
อืม จ้ะ
ทำพันธุ์เพิ่มนะครับ อันนี้คือ60
60
อันนี้80
80
นู่น90แปลงน้อยนะครับ
อืมแต่แปลงนู้นกำลังเหลืองนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาหาวิธีแก้
เดี๋ยวเราไปเจอ แปลงนู้นเป็น ดินหิน
จ้ะ
ซึ่งดินหินมันจะขาด ธาตุอาหารรอง
อืม
หรือพวกแมกนีเซียมสังกะสี
แต่บางท่านเขาก็ไม่ได้ใช้ร่องใหญ่ขนาดเราใช่ไหม
ครับ จริงๆแล้ว ความกว้างของร่องอ่ะ ไม่ได้ เน้นอะไรมากก็คือคุณ
อืม
แล้วแต่คุณสะดวกแล้วกันเนาะเพราะว่าแต่ละอุปกรณ์ของแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันยิ่งเป็นดินทรายอ่ะมันก็
อืม อืม
สามารถที่จะเขาเรียกอะไรอ่ะ ทำรุ่นง่าย
อืม
ใช้เขาอาจจะกว้างกว่านี้ก็ได้นะคือใช้เขาเรียกอะไรรถไถเดินตามเข้าไปทำรุ่น
โอเค
มันอาจจะต้องกว้าง
อ่ะ
แต่ถ้าเราเป็นดินดำดินเหนียวอ่ะมันไม่สามารถที่จะเอารถไถเดินตามมาเข้าไปทำรุ่นได้เพราะว่าดินจะขึ้นมาเป็นก้อน
อ๋อ
ดินเหนียวข้อนั้นข้อเสียของดินเหนียวอันนี้คือดินเหนียวนะครับอันเนี้ยดินเหนียวดินดำตัวเนี้ย
ดินขอบสระ
เป็นดินขอบสระดินสระที่จกขึ้นมานะครับเนี่ยเป็นดินเหนียว
อืม
นะครับก็
วันนี้ฉีดยาแล้วนะคะพี่ๆ 2เดือนนิดๆเนาะ
แปลงนี้ เรามาอัปเดต 2 เดือน 2 เดือนกับอีก5 วัน
อืม
นะครับอันนี้2 เดือนอีก5 วันนะครับ
ดินใหม่ ดินไม่เคยปลูก
ดินยังไม่เคยปลูกมันนะครับปลูกมันครั้งแรก
แต่อันนี้ปลูกมาแล้ว2 ปีเนาะ
อันนี้ปลูกมาแล้ว2 ปี
ก็จะโตไม่ทันน้องเท่าไหร่
นะครับอันนี้ห่างกันประมาณเดือนหนึ่งนะครับ
อืม
อันนี้3 เดือนกว่าๆนะ
อืม
3 เดือนกว่าๆก็ดูสิจะมิดหัวแล้ว
ที่แบกอยู่เป้เปล่านะคะพี่
ก็ อันนี้เราทำพันธุ์นะครับ
ๆจ้ะ
เราเน้นทำพันธุ์ปีนี้ปีหน้าเราจะขยายพันธุ์ พวงเพชรซะส่วนใหญ่
อืม
นะ
อย่างที่เราบอกคือว่าเรามีทั้งแจกและขายเพราะว่าเราเคยพูดไว้ว่าเราจะแจก
ปีหน้าก็มี อีเหลือง
อืม
มีระยอง 11แล้วก็ 72นะครับแล้วก็พวงเพชร
อืม อืม ไป
4 สายพันธุ์มีแบ่งครับปีหน้ามีแบ่งแน่นอนไปติดตามดูไปเรื่อยๆนะครับ
บาง ไปวางเป้ อ่า คือหนูจะบอกว่าเดี๋ยวหนูถ่ายต่อแป๊บนึงค่ะพี่วัน หนูจะบอกว่าพี่เขาถามว่าระหว่างร่อง ยังไงอะไรประมาณไหนบ้างของหนูอ่ะต้องเท้าความก่อนว่าเป็นร่อง ที่ใช้ผานปลูกอ้อยสมัยก่อนนะคะที่คนสมัยก่อนเขาปลูกอ้อยเขาจะเป็นผานยกร่องขึ้นมาแล้วเอาอ้อยลงข้างกลางใช่ไหมคะ ก็เลยเอาผานอันนั้นเลยไม่ได้ปรับไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้แก้อะไรทั้งนั้น พอมาวัดแล้วมัน120บ้าง130บ้าง120บ้างแล้วแต่เลยค่ะพี่ๆแต่พอมาเจอกับพวงเพชรแล้วอะเนี่ยพอเขาใหญ่แล้วอะมันเต็มร่องเลยนะ มันไม่ได้ ไม่ใช่ว่าไม่สวยมันเต็มร่องสวยของเขาเลยนะคะ นู่นยันนู่นเลยนะคะพื้นที่ขอบสระอย่างที่บอกคือประมาณ1งานมีประมาณ9ร่องนะคะ2 เดือนกว่าๆคือเต็มร่องมากๆเลยนะพี่ๆแต่มันก็จะมีทั้งต้นโตและไม่โตไม่ใช่ว่าจะสวยทุกต้นนี่น้องไม่โต นี่น้องไม่โต อยู่ตรงกลางเขาเลยมันก็มีต้นโตต้นไม่โตอะค่ะมันก็เป็นพื้นที่ไปเนาะแต่จะบอกว่า ถึงจะเป็นร่อง30 130หรือ120ก็ตามถ้ามันเป็นพันธุ์มันที่เราชอบใจแล้วพอเขาใหญ่แล้วเขาจะดูสวยทันตาขึ้นมาเลยค่ะพี่ๆ ยังไงก็นี่นะคะร่องมันของหนูนะ ที่หนูทำเองนะคะ 120 ถึง 130 นะคะสำหรับปลูกมันพันธุ์พวงเพชรนี่โอเคมากๆเลยค่ะพี่ๆ ลองปรับไปใช้ดูนะคะ ระหว่างร่องคือ 120 ถึง 130 แล้วระหว่างต้นเนี่ยหนูปลูกตั้งแต่ 60 อันเนี้ยคือ 60 ห่างกัน 60 60 นะคะ ตรงนู้นคือ 80 และแปลงบนที่ตอนนี้กำลังเหลืองอยู่นู่นของหนูมีอยู่ไร่หนึ่ง อันนั้นคือ 90 นะคะ เดี๋ยวพาไปดูอันนั้น อันนั้นกำลังเหลือง เดี๋ยวจะหาวิธีแก้นะคะ แต่แปลงนี้กำลังสวย โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ อย่างที่เคยบอกไว้ว่าถ้ามีคนติดตามครบ 1,000 คนเมื่อไหร่ แล้วพันธุ์มันขุดได้พอดีจะแจกพันธุ์มัน แต่ยังไม่ได้คุยกับพี่อ้วนเลยว่าจะแจกกี่ชุดอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวมารอติดตามกันเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ความกว้างความใหญ่ของร่องเท่าไหร่ก็ได้พี่ๆ